นะครับ เสียงดังไปไหม เดี๋ยวปรับเสียงก่อนนะ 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 คุณคิดว่าไงครับผม stream ใครดูย้อนหลังก็ไม่เป็นไร วันนี้เราจะมาเล่นเกม Age of History กัน ไม่รู้เสียงกระตุกหรือเปล่า เสียงกระตุกเดี๋ยวผมหยุดหยุดไลฟ์ คุณคิดว่าไงครับผม stream โยโยโย วันนี้เราจะเล่นเกม Age of History เฮ้ยไลฟ์ยังอยู่ไหมครับ ไลฟ์ยังอยู่ไหมครับ คอมเมนต์มาหน่อย โยโยโย วันนี้เราจะเล่นเกม Age of History เฮ้ยไลฟ์ยังอยู่ไหมครับ ไลฟ์ยังอยู่ไหมครับ คอมเมนต์มาหน่อย ผมคิดว่าเสียงมันเออแล้วครับ เสียงเออแล้วครับ เสียงไปไหนแล้วก็ไม่รู้ ได้ยินไหมครับ ได้ยินไหมครับ
คิดว่าเสียงมันเออแล้วครับ เสียงเออแล้วครับ เสียงไปไหนแล้วก็ไม่รู้
มาพิมพ์หนึ่งนะครับผม เฮ้ยโย มาแล้วพิมพ์หนึ่งได้ยินไหมครับ
เกมผมกระตุกไหมครับ เดี๋ยวลองอันนี้ดู เหมือนมาพูดคนเดียว เผื่อใครไม่รู้เกม Age of History คือเกมอะไรนะครับ มันคือเกมแนววางแผน
เดี๋ยวลองอันนี้ดู เหมือนมาพูดคนเดียว
ผมมาพูดคนเดียวใช่ไหม
เผื่อใครไม่รู้เกม Age of History คือเกมอะไรนะครับ มันคือเกมแนววาง
เกม Age of History หรือ Age of Civilization ทู ก็เป็นเกมที่ อืม นั่นแหละมันคือภาคสองภาคหนึ่งก็
ผมมาพูดคนเดียวใช่ไหม
ปิวไปไหนแล้วก็ไม่รู้
เกม Age of History หรือ Age of Civilization ทู ก็เป็นเกมที่ นั่นแหละมันคือภาคสองภาคหนึ่งก็ ปิวไปไหนแล้วไม่รู้
มันนานไป มันนานเกินไปหรือเปล่า ผมรอคุณอยู่นะเนี่ย ถ้าคุณดูย้อนหลัง ผมขอให้ คุณ ไอ้นั่นเล็ก ใช่ คุณต้องมาดูตอนนี้ ไม่งั้นคุณจะ แล้วมันจะแจ้งเตือนอะไรนักหนาวะ
มันนานไปมันนานเกินไปหรือเปล่า ผมรอคุณอยู่นะเนี่ย ถ้าคุณดูย้อนหลังผมขอให้ ไอ้นั่นเล็ก คุณต้องมาดูตอนนี้ไม่งั้น
ผมจะเล่นเป็นประเทศอะไรดี คุณผมรอคุณอยู่เนี่ย ผมคุยกับใครอยู่ก็ไม่รู้ คนหนึ่งเขามารอผมอะ โอเค ผมก็จะ เอ้ย สตรีมผม